โดนขุดไม่เลิก สาวปริศนาถูกจับตามือที่สามหนิงจินมีภาพร่วมเฟรมเป๊กธัญญา หลังจากที่หนิงปณิตาได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดว่า จุดตั้งต้นหนิงไม่ได้ผิดแต่จุดจบหนิงเป็นคนผิดทุกครั้งหนิงไม่ได้เป็นคนรับรู้เรื่องนี้ คนที่เป็นคนรู้เรื่องนี้คือลูกหนิงเป็นคนรู้เรื่องนี้แล้วมาเล่าให้หนิงฟังหนิงเหนื่อย ห่วงอย่างเดียวแค่ลูกล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก เมษายนผู้ใช้งานติ๊กต็อกรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ภาพคู่ของสาวปริศนากับจินจริน สาวปริศนายังดูใกล้ชิดสนิทสนมกับทั้งเป๊กและธัญญาอีกด้วย โดยผู้ใช้งานติ๊กต็อกได้เขียนแคปชั่นว่าพี่เป๊กพี่ธัญญาร่วมงานทั้งสองฝ่าย จะทำอะไรอยากให้คิดดีๆ